กับข้าวก็สิมีมะม่วงสุก คั่วไก่ใส่ปีใส่กะทินำ บ่ฮู้สูตรใด แต่ว่าพี่แม็กเป็นคนเฮ็ดแซ่บอยู่
I believe I can.
อันนี้ก็ทำงานหนัก อันนี้ก็ทำงานหนักอีก อันนี้ก็ทำงานหนัก
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องนุชชี่ Channel อีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นุชจะพาทุกคนมาดูสถานการณ์ที่ร้านนะคะ แล้วก็มาดูข้างนอกว่ายังเหมือนเดิมไหมนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันสถานการณ์การขายแล้วก็คนยังเหมือนเดิมอยู่ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวนี้จะถ่ายเราพาทุกคนมาดูชีวิตประจำวันของพนักงานด้วยนะคะ ช่วงนี้ว่าเป็นยังไง ก็เดี๋ยว ไปดูกันเลยค่ะขายดีจนนั่งหลับนะคะดูนะวันนี้ก็ทำงานหนักค่ะ อันนี้ก็ทำงานหนักอีก อันนี้ก็ทำงานหนัก ขายดี พาทุกคนมาดูอาหารพนักงานนะคะ วันนี้พี่แม็กทำนะคะ อะไรก็ไม่รู้อะไรนะ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ คั่วไก่ใส่ปีบายพี่แม็กเด้อวันนี้พ่อครัวหยุด พี่แม็กก็เลยเฮ็ดเอง ไปเดี๋ยวนุชจะพาทุกคนไปกินข้าวแซ่บๆวันนี้ อะไร ไปไหนมาคะ เป็นใบ้เหรอ ไปไหนมา โอ้ยของซันนี่นุชตักมาแล้วเด้อทุกคนแล้วก็มะม่วงเดี๋ยวจกข้าวเหนียวก่อน ใส่ว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียว พอไหม พอบอกกำลังลมกันเรื่องไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ เถียงกัน2 เดือนจ่ายทีนึง รอให้เขามาถอดไอ้นี่ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปจ่าย <laughs> ไม่รู้ใครเป็นไหม แต่ที่หมู่บ้านเราเป็นเอ้ยไม่ใช่หมู่บ้าน แต่ที่บ้านเราเป็นโอ้เป็นตาแซ่บนะกินข้าวด้วยทุกคน พ่อแม่มันใช้กินข้าวด้วยทุกคนแซ่บแซ่บเป็นไก่บ้านพร้อมแซ่บดีใส่กะทิเอ็มจีข้าวเหนียวข้าวก็จะมีมะม่วงสุก คั่วไก่ใส่ปีใส่กะทินำบ่ฮู้สูตรใด แต่ว่าพี่แม็กเป็นคนเฮ็ดแซ่บอยู่ แล้วก็ข้าวเหนียว มาค่ะมากินข้าวกันเลยทุกคน บ่วงก็มีเด้อแต่บ่ใช้มักใช้มือ มาเด้อทุกคนมากินข้าวเด้อ กินข้าวนำนุชเด้อเพราะว่าอยู่เฮือนนุชเลยอยู่บ้านนุชมีต้นมะม่วง ต้นมะม่วงติดเฮือนเนาะยามนี้ยามมะม่วง ก็จะขึ้นมาบ่มไว้ ขึ้นมาบ่มไว้แล้วก็มันสุกแล้วก็มากินกับข้าวเหนียวแซ่บๆข้าวเหนียว
I believe I can.
บ่ได้กินคำใหญ่เด้อ มันเป็นนำกล้องเด้อ บ่ได้คำใหญ่ อยากกินคำน้อยๆ นี่นะคะ ของเราก็จะมีห่อกลับบ้านนะคะ ก็จะใส่ถุงแยกน้ำ อันนี้เอาไว้โชว์ลูกค้านะทุกคน อันนี้เอาไว้โชว์ลูกค้า นี่แล้วก็จะมีแหนมเนืองนะคะ ไว้โชว์ลูกค้า เพิ่งเอามาตั้งนะคะ ตอนแรกยังไม่ได้ตั้ง นี่เพิ่งจะมาตั้ง ร้านอื่นเขาขายจนจะหมดแล้ว เราเพิ่งเอามาตั้ง <laughs> ก็จะมีปลาร้านะคะ ปลาร้าก็ขายหน้าร้านด้วย อันนี้สูตรเข้มข้นนะคะ สูตรเข้มข้น อันนี้สูตรพรีเมียมนะคะ กินครั้งเดียวติดใจไว้ถึงชาติหน้า แล้วก็จะมีปลาร้านะคะ นี่ปลาร้าของเรา เอ้ย ไม่ใช่ปลาร้า เออ ใช่แหละ ปลาร้าแจ่วบองนะทุกคน เอาไปจ้ำกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หรือว่าคลุกกับข้าวสวย แซ่บๆ อร่อยมากเลยค่ะ นี่จะเป็นผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่โคราช ถ้าบ้านนู้นก็เรียกว่าเส้นเล็กผัดซื่อๆ แล้วเนาะ พร้อม ราคาก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะเท่าไหร่ ดูก็รู้นะคะว่าขายดีแค่ไหน ดูแต่ละคนนะคะ ดูก็รู้นะคะว่าขายดีแค่ไหน ดูเอานะคะทุกคน ดู ขายดีมากๆ อันนี้ร้านหนังสือนะทุกคน เอ้ย อะไรนะ ร้านหนังสือ B2S ก็ไม่มีคนเหมือนกัน ข้างล่างจะเป็นร้านขายโทรศัพท์นะคะ ชั้น 2 ก็มีแต่พนักงานนะคะ ไม่มีคนเลย ปกติไม่ใช่แบบนี้เด้อ ขายดี มีคนเข้าตลอด นี่มีแต่พนักงานนะคะ คนข้างล่างก็ไม่ค่อยมีนะ สวนหย่อมตรงนี้ปกติคนจะเยอะมากนะทุกคน ตอนเย็นๆ อย่างเงี้ย คนเยอะมาก แล้วก็มีเด็กวัยรุ่นนักเรียนอะไรเงี้ยมานั่งเต็มเลย ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีคนเลย ในร้านกีตาร์ มีสนามเด็กลงเด็กเล่นก็ยังปิดอยู่นะทุกคนเด้อ มีโรงเรียนมาสอนภาษาอังกฤษก็ปิดอยู่ ยังไม่เปิดนะจ๊ะ ปิดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่เปิด อันนี้สนามเด็กเล่นก็ยังปิดอยู่นะคะ ยังไม่เปิดเลย ไอ้ที่คนเยอะๆ นั้นไม่ใช่อะไรนะคะ มันเป็นธนาคารนะทุกคน ไม่มีลูกค้าเหมือนเดิมค่ะ ขายแบบกระยุ้มกระหย่อมเล็กๆ น้อยๆ นะคะ เหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทุกวันนี้ก็นั่งหลับนะคะ ตื่นเช้ามา ทา เอ้ยไม่ใช่ แต่งหน้า เขียนคิ้วแล้วก็ นั่งหลับค่ะ ประมาณนี้ ไลน์แมนก็ไม่ค่อยมีนะคะ คนประหยัดตังค์ไม่ค่อยมี นานๆทีตื่นนอนตื่นได้ตื่นหนึ่งสองตื่น <laughs> นอนตื่นได้ตื่นหนึ่งสองตื่นแล้วค่อยมีลูกค้านะคะ นานมาก จนบางทีก็แบบว่า ขายได้น้อยจนแบบว่าอยากจะกลับบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การที่ไม่มีลูกค้าก็ทำให้เราขี้เกียจได้เหมือนกันนะคะ ใครเป็นบ้าง นุชเป็นนะ ไม่มีลูกค้าทำให้เราขี้เกียจอะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ทุกคน รู้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว จะอัปเดตให้ดูอีกนะคะ